ว่าการปรับเบาะนั้นมีกี่อย่างปรับยังไงวัดยังไงจะไม่มีจุดตายตัวบางวันเราอาจจะเข้าไปใกล้หน่อยก็ได้ถ้าวางได้แบบนี้ถือว่าโอเคแล้วแต่สัตว์เราจะได้รับน้ำหนักขณะที่รถมาชนท้ายได้ดีสวัสดีครับทุกคนอยู่ในช่องของครูเบิร์ดไดวิ่งอยู่กับครูเบิร์ดสอนขับรถวันนี้มีหลายคนถามครูเบิร์ดเข้ามาว่าการปรับเบาะปรับยังไงถึงจะขับรถได้สบายที่สุดไม่ต้องปวดเมื่อยปวดหลังแล้วก็ยังสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆให้ได้คล่องแคล่วที่สุดก็เลยเกิดวิดีโอนี้ขึ้นมาก็คือเรื่องของการปรับเบาะว่าการปรับเบาะนั้นมีกี่อย่างปรับยังไงวัดยังไงถ้าใครพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ การปรับเบาะเราจะปรับด้วยกันนะครับอยู่สี่อย่างอย่างแรกเลยคือการปรับเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังอย่างที่สองคือพนักพิงมาข้างหน้ากับไปข้างหลังแล้วก็ปรับพวงมาลัย ขึ้นลงอันนี้จะเป็นได้แค่สองทิศทางแล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่สี่ก็คือหมอนรองศีรษะปรับขึ้นลงโอเคมาดูแบบแรกก็คือการปรับเดินหน้าและถอยหลังจะไม่มีจุดตายตัวบางวันเราอาจจะเข้าไปใกล้หน่อยก็ได้นะครับบางวันเราอาจจะห่างหน่อยก็ได้วัดจากใช้เท้าซ้ายนะครับเหยียบคลัตช์ลงไปให้สุดถ้าสมมุติว่าเหยียบคลัตช์สุดแล้วน่องทางด้านบนจิกเบาะเยอะเกินไปแสดงว่าเรานั่งไกลไปหน่อยแต่ถ้าเราเหยียบคลัตช์ไปแล้วน่องเราลอยสูงขึ้นมาเลยแสดงว่าเรานั่งใกล้ไปปรับให้เหมาะสมเบรกก็เหมือนกันกดลงไปแล้วน่องด้านบนห้ามจิกต่อไปเป็นการวัดพนักพิงพนักพิงนี่เราใช้แขนกำเอามือชนกันประสานกันเราใช้ข้อมือวางจุดสูงสุดของพวงมาลัยถ้าวางได้แบบนี้ถือว่าโอเคแล้วแต่ถ้าวางแล้วไกลเกินไปแบบนี้ในการหมุนพวงมาลัยเราอาจจะต้องเอื้อมเข้าไปหมุนแต่ถ้าใกล้ไปเวลาเราหมุนพวงมาลัยแขนมันจะติดลำตัวถือว่าไม่โอเคก็วัดวางข้อมือวางข้างบนพอดีก็จะหมุนพวงมาลัยได้คล่องตัวพอดีและอย่างที่สามก็คือพวงมาลัยปรับให้เหมาะสมให้ตรงนี้ ก้านตรงนี้ให้เห็นหน้าปัดเรือนไมล์ให้ชัดเจนและอย่างที่สี่นะครับอย่างสุดท้ายคือหมอนรองศีรษะเอาหูด้านบนให้อยู่ตรงกลางหมอนพอดีประมาณนี้สัตว์เราจะได้รับน้ำหนักขณะที่รถมาชนท้ายได้ดีโอเคปรับเบาะก็จะประมาณนี้ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูเบิร์ดสอนขับรถไว้ด้วยนะครับครูเบิร์ดจะมีนะครับ อี พี ต่อๆไปในการเรียนสอนขับรถมาให้ชมอีกสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ